ในรอบที่ สาม รอบ Admission นะครับ เรามีเกณฑ์ Admission หนึ่ง และ Admission สองเนี่ยให้น้องเลือกนะครับ อยู่ในการรับสมัครคัดเลือกเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วก็มีการประมวลผล สอง ครั้งเนี่ยตัวนี้จะมีข้อดีนะครับ คือถ้าน้องเนี่ยสนใจที่จะเรียนในสาขาใด ๆ ก็ตามที่เปิดรับทั้ง สอง เกณฑ์ น้องสามารถที่จะเลือกสาขานั้นน่ะทั้งเกณฑ์ Admission หนึ่ง ก็ได้ และเกณฑ์ Admission สอง ก็ได้อยู่ในการสมัครคัดคัดเลือกเนี่ยพร้อมกันนะครับ เดิมเนี่ยเกณฑ์ Admission หนึ่งเนี่ยจะสมัครทีหนึ่งแล้วประกาศผลนะครับ ถ้าน้องไม่ได้ในสาขานั้น น้องไปติดสาขาอันดับอื่นนะครับ น้องอาจจะไม่ใช้สิทธิ์หรือสละสิทธิ์เพื่อที่จะไปอีก รอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะสมัครของเกณฑ์ Admission สองนะฮะทำให้เกิดที่ว่างขึ้นในรอบของ Admission หนึ่ง นะครับ แล้วทำให้น้องต้องเสียเวลานะครับ แล้วก็เสียเงินค่าสมัครในสองครั้งนะครับ แต่เมื่อเอามารวมกันนะครับ น้องจะสมัครกันเพียงแค่ครั้งเดียวรอบเดียวนะครับ แล้วก็ประมวลผลใน สอง ครั้งทำให้น้องเนี่ยมีโอกาสที่จะติด และจะไม่เป็นการกันที่นั่งของ สาขาอื่นๆด้วยที่น้องเลือกเป็นอันดับถัดๆไปนะครับ